ส่วนในวันที่ 24 มีนาคมนี้นะคะจะมีการเปิดประชุมสภาเพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีตามที่ฝ่ายค้านต้องการซักฟอกนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียววันนี้นายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามสื่อมวลชนหลังจากที่หลายฝ่ายถามนะคะว่าท่านนายกกังวลหรือไม่จำเป็นไหมต้องมีการตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกขึ้นมาค่ะส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าคงไม่สามารถตอบได้นะคะว่าต้องตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรีหรือไม่แต่ตอนนี้เนี่ยก็ได้รับข้อมูลจากทุกๆกระทรวงก็ศึกษาแล้วก็ทำการบ้านโดยจะใช้ข้อเท็จจริงเข้าสู้ในเวทีอภิปรายแล้วยังมองด้วยว่านี่เป็นโอกาสดีในการชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบหวังว่าทุกฝ่ายจะเข้าใจนายก Gen Y ด้วยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะท่านได้ย้ำถึงความพร้อมในการรับมือกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดของทีมองครักษ์พิทักษ์นายกแต่ได้รับรายงานข้อมูลมามากพอสมควรเนื่องจากตนก็ไม่เคยโดนอภิปรายมาก่อนยืนยันว่าต้องการที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วเน้นย้ำในเรื่องของข้อกฎหมายพร้อมชี้ข้อมูลตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจและข้อมูลที่สามารถจับต้องได้ก็คือเป็นข้อมูลในเชิงประจักษ์ที่สามารถพิสูจน์ได้นั่นเองค่ะ
ในเรื่องที่ฝ่ายค้านตั้งหัวข้อมาเรื่องภาวะผู้นำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะก็ต้องชี้แจงแหละค่ะแล้วก็จริงภาวะผู้นำก็อาจจะต้องให้ประชาชนตัดสินนะคะแล้วก็จริงเราก็ไม่อยากจะไปชี้นิ้วอะไรอย่างนี้เนาะว่าใครเป็นผู้นำหรือไม่เป็นผู้นำในแบบของเราจริงเราก็ต้อง จะว่าใครเราก็ต้องเป็นผู้นำให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยพูดถึงคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ดิฉันเองคิดว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วก็เตรียมเอาข้อมูลที่จริงไปเล่าให้ประชาชนฟังอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกว่าส่วนโพลเนี่ยค่ะโพลสำนักไหนๆมาเนี่ยรับฟังหมดนะคะเพราะว่าก็ถือว่าอย่างน้อยๆล่ะก็ได้เก็บความคิดเห็นของประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาแล้วซึ่งก็น่ารับฟังทั้งนั้นค่ะแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะอย่างทุกกระทรวงเขา มีโพลมาดูทุกกระทรวงใช่ไหมเห็นอย่างนั้นเหมือนกันก็คิดว่าทุกกระทรวงก็ควรจะรับความคิดเห็นของประชาชนตรงนี้ไปปรับปรุงเพิ่มเติมด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องเราควรทำอยู่แล้วอะค่ะเป็นเวทีที่ดีนะคะที่จะได้ให้ประชาชนเข้าใจในข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะซึ่งเป็นนายก Gen Y นะคะก็อยากให้ทุกคนก็เข้าใจว่าบางทีเราอาจจะยังไม่มีนายก Gen Y เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ
นายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่าเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเวทีที่ดีทำให้ประชาชนได้เข้าใจข้อมูลข้อเท็จจริงและเข้าใจตัวนายกด้วยเพราะประเทศไทยยังไม่เคยมีนายก Gen Y จึงเชื่อว่าน่าจะเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ ส่วนทางคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าธรรมก็บอกว่าพรรคมีการประชุมแนวทางรับมือเวทีอภิปรายของฝ่ายค้านย้ำว่าทางพรรคพร้อมสนับสนุนนายกรัฐมนตรีเต็มร้อยในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลหากมีการอภิปรายนายกรัฐมนตรีแล้วก็เกี่ยวข้องกับการทำงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พร้อมจะชี้แจงสนับสนุนนายกอย่างเต็มที่ค่ะ
หรือไม่ ถ้าทำก็เดี๋ยวจะต้องประชุมกันในพรรคแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการลงมติ ยังไงเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็พร้อมจะสนับสนุนท่านนายก 100% นะคะทั้ง 24 เสียงอยู่แล้ว พร้อมลุกขึ้นชี้แจงค่ะถ้าเกิดว่าพาดพิงนะคะ
เราลองคาดการณ์ดูบ้างคะว่ากระทรวงจะได้เจอเรื่องอะไรบ้างที่จะเกิด
น่าจะเขาไม่ได้บรรจุเอาไว้ในวาระในยตินะคะแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลถ้าเขา อภิปรายท่านนายกในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานของกระทรวงเกษตรเราก็พร้อมที่จะชี้แจงข้อมูลเพื่อที่จะสนับสนุนท่านนายกค่ะ
ส่วนทางคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมหรือว่าวิปรัฐบาลค่ะก็เผยว่าต้องรอการประชุมกับสภาโดยเฉพาะประเด็นที่หลายฝ่ายนะคะจับตาดูว่ากรอบอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ฝ่ายค้านยื่นยติต่อประธานสภานั้นต้องการ 5 วันเพราะมองว่าเมื่อฝ่ายค้านยื่นยติอภิปรายนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว1วันเนี่ยก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาไปมากกว่านั้นแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวขอให้มีการหารือกันของที่ประชุมวิป3ฝ่ายก่อนจึงจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนออกมาค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ